สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ Artistry Spa นะคะ อยู่ที่ The Express ตรงกัลปพฤกษ์หรือว่ากาญจนาภิเษกนั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่าพอเข้ามาเนี่ย บรรยากาศโดยรวมนี่คือแบบ ดีมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ นี่แล้วก็ข้างในก็จะเป็นห้องนวดนั่นเองเนาะนะคะ ก็มีหลากหลายบริการเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น พวกทรีทเมนต์นะคะที่ทำให้หน้ากระจ่างใสผิวชุ่มชื้นเราต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ใช้นวดหน้าเรานะคะ ก็คือของ Artistry นั่นเองเนาะนะคะ อยากจะใช้เป็นตัว Supreme แอล เอส ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวสูตรที่เป็น Skin Nutrition ก็ได้ ซึ่งออร์แกนิกแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยต้องมาลองนะ ห้องนวด <laughs> private สุดๆเลยนะคะ ก็มีนวดตัวด้วยนะคะ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะ
Your hand in my hand, I can't get enough. You're my melody that I just have to sing. So tell me, baby, do you think that we could be together? 'Cause I see you in me.